เจ้านายครับ ขอโทษด้วยนะคะ ที่วิ่งชนจนรถพวกคุณบุบ โหย คุณดูนี่สิครับ
อืม แล้วชนตรงไหนเหรอ งั้น กล้าโทรหาเขาดีกว่า
ได้ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่คุณ คุณคือคนที่วิ่งชนรถพวกเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีฉันรีบไปหน่อย ก็เลยวิ่งชนรถของพวกคุณค่ะ
นี่คุณตาบอดหรือไง ถนนก็ตั้งกว้าง แล้วคุณมาวิ่งชนได้ยังไงเนี่ย นี่คุณอยู่ไหน
ฉันอยู่ไม่ห่างจากพวกคุณมากหรอกค่ะ
เออคุณรีบมาเลยนะ จะได้ดูว่าเรื่องเนี้ยจะจัดการยังไง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เจ้านายครับ เขากำลังมาครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เธอเป็นคนชนรถฉันเหรอ
ใช่ค่ะ คือว่าเมื่อกี้ฉันรีบมาก ไม่ได้ระมัดระวัง ก็เลยวิ่งชนรถของพวกคุณค่ะ
พอพอพอคุณอะเลิกพูดเรื่องไร้สาระได้ละ คุณพูดมาเลยว่าคุณจะชดใช้เท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้ ทั้งเนื้อทั้งตัวของหนูมีแค่ห้าสิบบาทเองค่ะ
มีแค่ห้าสิบบาทงั้นเหรอ คุณดูสภาพรถตอนเนี้ย คุณคิดว่าห้าสิบบาทอะมันจะพอแล้วไง คุณรีบโทรหาพ่อแม่คุณเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือว่าเมื่อเช้าพ่อของฉันเกิดอุบัติเหตุ ฉันก็เลยต้องรีบวิ่งไปที่โรงพยาบาล ตอนนี้พวกคุณสองคนให้เวลาฉันไปจัดการเรื่องพ่อก่อนได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าฉันหายืมเงินได้แล้ว ฉันจะรีบเอาเงินมาชดใช้ให้พวกคุณสองคนนะคะ
พูดเพราะกว่าร้องเพลงกันเนี่ย เอาเรื่องพ่อมาอ้างอ่ะ คุณคิดว่าพวกเราจะเชื่อไหม
คุณคะ ฉันไม่ได้โกหกนะคะ คือว่าเมื่อกี้ใบรับรองแพทย์ฉันก็ไปขอมาแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนไม่เชื่อ พวกคุณลองเปิดดูนะคะ
แล้วเพราะอะไรพ่อถึงเข้าโรงพยาบาลล่ะ
พ่อของฉันทำงานก่อสร้าง ไม่ระวังเลยลื่นล้มค่ะ
แล้วแม่คุณล่ะ รีบโทรหาแม่คุณแล้วจัดการเรื่องนี้ซะ พวกเราอ่ะมีธุระต่อนะ
ฉันไม่มีแม่ค่ะ ฉันเติบโตมาด้วยกันกับพ่อสองคนค่ะ
แล้วพ่อเธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
หมอบอกว่าพ่อของฉันต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ตอนนี้ค่ารักษาของพ่อฉันยังหามาได้ไม่ครบเลยค่ะ แถมตอนนี้ยังมาวิ่งชนรถของพวกคุณแบบนี้อีก
ตอนที่เธอมาชนรถฉัน เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ แค่แขนถลอกนิดหน่อยค่ะ คุณคะ คุณลองดูสิคะว่าฉันต้องชดใช้เงินค่าเสียหายให้คุณเท่าไหร่คะ
งั้นเอางี้แล้วกันนะ เงินห้าสิบบาทนี้ฉันจะรับไว้ ถือซะว่าเงินห้าสิบบาทนี้เป็นค่าเสียหายก็แล้วกันนะ
นี่คุณพูดเรื่องจริงเหรอคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างรถฉันก็มาจอดตรงนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน กล้า เธอหยิบเงินสดให้ฉันหน่อยสิ ฉันเองก็มีเงินสดอยู่นิดหน่อย เธอรับไว้แล้วกันนะ ถือซะว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ฉันทำให้เธอล้มอ่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่นะคะคุณ ฉันจะรับเงินคุณไว้ไม่ได้ค่ะ รถของคุณจอดไว้ที่นี่ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะฉันต่างหากที่รีบก็เลยมาวิ่งชนรถของคุณแบบนี้ คุณเก็บเงินฉันแค่ห้าสิบบาท ฉันก็รู้สึกขอบคุณคุณมากแล้วนะคะ แล้วคุณจะให้ฉันรับเงินคุณไว้ยังไงล่ะคะ
ไม่เป็นไร เธอรับไว้เถอะ เธอมาชนรถฉัน แต่เธอก็ยังทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วย อีกอย่าง แถวนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดอีกด้วย ถ้าเธอไม่ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ ฉันก็คงไม่รู้แล้วสิว่าเป็นเธอ มันก็แสดงให้เห็นนะ ว่าเธอเป็นคนจิตใจดีมีความรับผิดชอบ เธอฟังฉันนะ เรื่องราวในชีวิตของคนเรา ในสิบเรื่องอาจจะมีแปดถึงเก้าเรื่องที่เจอความโชคร้าย แต่ในความโชคร้ายมักจะมีความโชคดีอยู่เสมอ เธอรับไว้นะ พ่อของเธอยังรอเธออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไร เธอรีบไปหาพ่อเธอเถอะ